การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การให้อาหาร แต่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่แม่สามารถมอบให้ลูกได้ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ สิบ ข้อดีของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ที่ทั้งคุณแม่และลูกน้อยจะได้รับ ข้อหนึ่ง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูก นมแม่มีสารภูมิคุ้มกัน เช่น อิมมูโนโกลบูลิน เอ ไอ จี เอ ที่ช่วยปกป้องลูกจากเชื้อโรค ทำให้ลูกแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย ข้อสอง สารอาหารครบถ้วนสมบูรณ์ นมแม่มีสารอาหารที่เหมาะสมสำหรับลูกในแต่ละช่วงวัย ไม่มีอะไรเทียบเท่าได้ ข้อสาม เสริมพัฒนาการสมอง ดี เอช เอ ในนมแม่มีส่วนช่วยพัฒนาสมองและระบบประสาท ส่งเสริมการเรียนรู้และความฉลาดของลูกในอนาคต ข้อสี่ ลดความเสี่ยงโรคในระยะยาว การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ช่วยลดโอกาสเสี่ยงโรคต่างๆ เช่นโรคภูมิแพ้ เบาหวาน และโรคอ้วนในอนาคต ข้อห้า สร้างความผูกพันระหว่างแม่และลูก ทุกครั้งที่ให้นม ความใกล้ชิดระหว่างแม่และลูกจะช่วยสร้างสายใยรักที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ข้อหก ประหยัดค่าใช้จ่าย นมแม่ไม่ต้องซื้อ ประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว และยังสะดวกสบาย ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์ยุ่งยาก ข้อเจ็ด สะอาดและปลอดภัย นมแม่สดใหม่เสมอ ไม่ต้องกังวลเรื่องการปนเปื้อน ช่วยลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ข้อแปด ช่วยฟื้นฟูร่างกายคุณแม่หลังคลอด การให้นมช่วยให้มดลูกหดตัวเร็วขึ้น และยังช่วยคุณแม่ลดน้ำหนักหลังคลอดได้อีกด้วย ข้อเก้า ลดความเสี่ยงมะเร็งในคุณแม่ การให้นมลูกช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านม และมะเร็งรังไข่ในคุณแม่ ข้อสิบ ส่งเสริมสังคมและสิ่งแวดล้อม นมแม่ไม่ต้องผ่านกระบวนการผลิต ไม่สร้างขยะจากบรรจุภัณฑ์ จึงช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นี่คือสิบข้อดีของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เพราะความรักของแม่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งดีๆ เพื่ออนาคตที่สดใสของลูกน้อย เลี้ยงลูกด้วยนมแม่คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด